อาหารอร่อยยังไงก็ตามแต่ packaging ไม่ดี มันก็ทำให้ประสบการณ์ของลูกค้าไม่ดี เริ่มเห็นว่าผู้ประกอบการร้านอาหารที่เป็น SME เขามีปัญหาลองคิดภาพครับว่าร้านอาหารร้านหนึ่งนะฮะเจ้าของต้องทำอะไรบ้างทำการตลาดของร้านหาลูกค้าโพสต์ Facebook ดูบัญชี ดูแลพนักงาน และสุดสัปดาห์ต้องไปซื้อวัตถุดิบที่โอ้โห เจ้าของร้านรวยจริงอะแต่ว่าไม่มีเวลาเลย เพราะนั้นสิ่งที่เราเห็นแล้วเอ้ยเรามีความรู้เรื่อง packaging เรามีความรู้เรื่องการผลิตเรื่องการพิมพ์ ก็น่าจะมีส่วนช่วยในการทำให้เขาสะดวกสบายมากขึ้น เรามีโอกาสมาเปิดเป็น Solution Studio ที่ Makro สาทรนะฮะจริง area นี้เป็น area ทองร้านอาหารร้านกาแฟเยอะมาก สิ่งที่ลูกค้าได้ประโยชน์คือเวลาลูกค้าที่เขามา Makro เนี่ยเขาต้องมาซื้อของสด มาซื้อบรรจุภัณฑ์มาซื้อ packaging อยู่แล้ว เขาเจอ Dezpax เขาก็เข้ามาปรึกษานะครับเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ให้คำปรึกษาทำให้ผู้ประกอบการได้รับความสะดวกสบายในเรื่องของการซื้อ packaging แล้วก็สร้างสรรค์ branding สร้างสรรค์โลโก้ลงไปบรรจุภัณฑ์ได้
กระแสเรื่องของ Food Delivery ค่อนข้างเติบโตขึ้นมาเยอะมาก สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับ Food Delivery ก็คือบรรจุภัณฑ์เขาต้องการสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเอง เราอยากจะร่วมมือกับทาง Dezpax ในการออกแบบโลโก้ การออกแบบบรรจุภัณฑ์เพื่อตอบโจทย์ให้กับลูกค้า ศักยภาพของ Dezpax คือเขาสามารถที่จะลดต้นทุนให้กับลูกค้าได้จริงๆ แล้วก็ลูกค้านี่ไม่จำเป็นต้องสั่งจำนวนเยอะตรงนี้คือคำตอบ ก็คือเรื่องของสะดวกง่ายแล้วก็ลดต้นทุน สะดวกในที่นี้คือถ้าลูกค้าเข้ามาที่สาขาของเราแน่นอนที่สุดก็คือเรื่องที่จอดรถเรื่องมีพนักงานให้บริการง่ายง่ายในที่นี้ก็คือว่าเรามีโลโก้ทุกอย่างให้เลือกนะครับลูกค้าสามารถดูจากดีไซน์ที่ทาง Dezpax เนี่ยออกแบบไว้ให้ก่อนแล้ว แล้วไปประยุกต์ต่อ แล้วก็ลดต้นทุนแน่นอนมีเงินแค่500 บาท 1,000 บาท ก็สามารถที่จะดีไซน์โลโก้เป็นของตัวเองได้
ถ้าเกิดอาหารอร่อยยังไงก็ตามแต่ packaging ไม่ดี มันก็ทำให้ประสบการณ์ของลูกค้าไม่ดี เชิญชวนครับ อยากให้ผู้ประกอบการมาเลือกชม packaging กัน สามารถมารับคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของบรรจุภัณฑ์มีพนักงานอยู่ทุกวันนะครับ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นอย่างน้อยที่สุดได้ไอเดียกลับไปว่าอยากจะพัฒนา packaging ของร้านตัวเองให้มันดีขึ้นได้ยังไงเนาะเพิ่มมูลค่ากับสินค้าได้ยังไง